เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ
เอาละ
บ้านโคกยาวตำบลหยังแม่
ตำบลหนองสามสี
น้องสามสี
หนองสามสี
อำเภอเสนาง
อำเภอเสนาง
จังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้ส่งคุณพ่อ คุณพ่อหยัง
ร้อย
พ่อซ้อยเนี่ยเว้าไปบางหันลืม <laughs> คุณพ่อซ้อยครับพี่น้องครับอุดหนุนงัวกับบ่าวตึงครับเป็นครั้งแรกเด้นี่คุณพ่อผมจะเคยซื้อทาง
อ่า
โทรทัศน์เนาะ <laughs> ครั้งแรกครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูก แม่สมสิเขาสองเดือนนี่ แดงแดงนั่นนะจังนอยสิปล่อยลงรถได้บ่นี่พุ่นหมู่เพิ่นก็หลายแห้งพุ่นน่ะ อยู่นี่พอมีงัวอยู่ประมาณจักตัวพ่อ
ห้าถูกแม่
ห้าตัว ตัวนี้ก็หกเจ็ดเป็นเจ็ดตัวพอดี เดี๋ยวสิปล่อยลงนะเด้อยับออกเด้อเดี๋ยวเอาไปผูกไว้ให้ เอออ่าทำพิธีจังหน่อยครับรดน้ำหอม คำคูณคำคูณ คำคูณคำคูณ
ขอบคุณล่ะครับคุณลูกครับคุณครับคุณลูกเออ
เออเจ้าของไม้เจ้าของไม้ เจ้าของไม้ ออกแม่แพร่ลูก กำหลอกกำไรงามๆลูกหนาดีขนาดจังน้อยแม่กับท้องใหญ่
ขอบคุณด้วยละ เราก็ญาติเรื่องง่วงอะไร
เออว่ามาใหม่สาใส่มันโหลดแม่
ฮะ
สาใส่มันโหลดมันมาใหม่ <laughs> แต่ว่ามันบ่สนดอก
ขอบคุณด้วยละ
เออมันมาใหม่ซื่อ
เออขอบคุณด้วยนางเด้อ
คำคูณคำคูณครับทำพิธีจักหน่อยครับ ส่งมอบงัว คำคูณกับเจ้าของใหม่
เอาไปสิเอามาเลี้ยงบ่ได้เอาไปใส่มาใส่ดอกพ่อใหญ่นั่น
พูน พูนน่ะ พื้นที่กว้างขวาง มากินลูกเขาพอดีครับ มาบรรณานี่สิหลงเพิ่นเด้นี่เพราะว่าเพิ่นสิอ้วนกว่าเก่า พี่ เดี๋ยว
อ้วนอยู่บนง่วงสู้กับอ้วนตอนง่วงสู้นั้นบ่ยาว
เดี๋ยวผูกเสียกยาว ผูกเสียกยาวจังหน่อยก่อนงัวหิวขนาดเลย หลังจากกินเฟืองมาหลายมื้อ กำห้ำห้ำห้ำก็กินดีอยู่ครับห้ำกินดีอยู่
อยู่นี่บ่ได้หิวดอกหญ้า
เออ
พูด จนอันนี้ล่ะส้มน่ะจนท้อง
งอกคอกบ่ครับนี่
งัวชาวบ้านจังซี่ล่ะผมไปสมงัวให้เขาเจ้าจังซี่นะผมก็ไปหมอสมเทียม คอกใดสิขายก็ถามไว้ มาเพิ่นก็โทรมาบอก นี่ นี่ก็หูแห้งอันนี้เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับ ตัวต่อไปเพิ่นผสมเทียมไว้ครับขอให้ติด ติดก็สองเดือนแล้ว เฟื่องบ่ทันอัดบ่แม่
บ่ล่ะ
คิดว่าสิอัดบ่
พ่อก็คือการผสมสองเที่ยแล้วว่าตีกันแม่สาวนั่น
บ่ สมสมโตหรือสมเทียมสมโตหรือโอ้
สองเที่ยแล้วบ่ผสมเทียม
ถ้าสมเทียมบ่ติดกะรอบสามก็เปลี่ยนพ่อพันธุ์ตัวใหม่สม
เพิ่นว่าสิล้างล้างมดลูกว่าซั่น
กรณีล้างมดลูกกะถ้าน้ำเมือกมันเป็นสีขุ่นๆขึ้นหนองจังซี่กะจังล้างกันได้
แม่นละ เพิ่นเพิ่นผสมมาแล้วบาดนี้
แม่นบ่
โอ้ยบ่ได้ใส่
ปฏิทินปีใหม่ครับนี่สองอันเลยสองแผ่นเลยปีหกเก้าเสียเบ้าตึงอีกใส่เกี้ยวหญ้าเกี่ยวยู
อ่า เออ เป็นไรล่ะ
กันหนาวได้
ใส่ได้ก็ได้แล้วใส่
เออ
ไปเกี่ยวหญ้าเนาะเสียเสียฟ้าใส่ไปเกี่ยวหญ้าเนาะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
แม่ มันฝนมันมาบ่ ไปไหนอ่ะ มันไป แล้ว ที่นั่นมันบ่
บรรยากาศช่วงแรงๆครับ แดดอ่อนๆแดดอ่อนๆ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวบ่าวตึ๋งปทุมราชครับเดินทางกลับก่อนครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายๆครับคุณพ่อยาวเด้อ
เออไปละไปโชคดีโชคดีโชคดีละโชคดีไป
ขอบคุณหลายๆครับติดตามเรื่อยๆครับ
โชคดีเรารวย
สวัสดีครับ